สวัสดีครับผม วันนี้จะมาเปลี่ยนสเตอร์เลื่อยยนต์นะครับ ตีทวนเข็มนะครับเอ้ยตีตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา หมุนเข้าเป็นหมุนออกนะครับ จากปกติเป็นหมุนเข้านี่จะเป็นหมุนออก ออกงานแล้วก็นี่ครับ มันเกิดร่องครับสึกหรอจากการใช้งานไปนานๆครับ ทำให้โซ่ไม่หมุนครับ ทำให้โซ่ติด อาการโซ่ติดมาจากตัวนี้แหละครับ นี่ครับของใหม่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ แล้วแต่รุ่นนะครับ แล้วแต่ร้านค้า แล้วก็เช็ดทำความสะอาดเป่าทำความสะอาดครับ ได้แกะมาทั้งทีก็ทำความสะอาดครับ ดัดจระบีเข้าไปครับ นำของใหม่เข้าไป นำของใหม่เข้าไป ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ หมุนหมุนเข้าไป ขั้นตอนตอกนี้สำคัญครับ ตอกแรงนี้มีสิทธิ์แตกได้นะครับ ตอกให้พอดี แล้วก็บาร์เข้าไปครับ ใส่โซ่ ประกอบกับครับ โซ่ก็อย่าให้ตึงเกินหย่อนเกินนะครับ ให้มันพอดี ตึงโซ่ให้พอดีครับ เสร็จเรียบร้อยหมุนให้แน่นครับ เช็คน้ำมันครับ ก่อนสตาร์ทเปิดโช้คทุกครั้งนะครับ อันนี้เอาไว้ทั้งคืนครับ ไม่ได้สตาร์ท ตอนเช้ามา ดึงไปเรื่อยๆครับ จนกว่ามันจะมีเสียงเสียงเหมือนจะติดครับ ค่อยปิดโช้ค ปิดแล้วดึงอีกสองทีครับ ติดเลย นี่ครับ ไปลองครับ อืม คมจัง